اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ท่านผู้ชมคงละหมาดซุบฮีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็มาติดตามรับชมรายการของเราวันนี้วันอาทิตย์วันพักผ่อนชมรายการเสร็จแล้วสามารถที่จะพักผ่อนต่อได้นะครับแน่นอนละครับรายการของเรามีเรื่องราวของความช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนมีเรื่องราวทางสังคมและมีเรื่องราวของวิชาการมาฝากกับท่านผู้ชมแต่ในช่วงนี้นะครับผมอยากพาท่านผู้ชมไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้ทีมงานของเราได้มากันที่มัสยิดดารุนนาอีมซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบซึ่งได้รับคำแนะนำจากกรรมการชุมชนและอนุสตรีของมัสยิดในการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน วันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนคุณนพดลพัฒนวารีอายุห้าสิบแปดปีบ้านพักอาศัยอยู่ใกล้กับมัสยิดอาศัยอยู่ร่วมกับลูกสามคนและหลานพร้อมทั้งคุณนพดลและภรรยา คุณนพดลเองเคยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจและลาออกก่อนหน้าที่จะมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกมากว่าสองปีแล้ว ก่อนหน้าที่ทีมงานของเราได้เข้ามาถ่ายทำรายการ คุณนพดลต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะอาการไม่สู้จะดีนัก ซึ่งมีคุณวรดะผู้เป็นภรรยาต้องคอยเฝ้าดูแลอยู่ตลอดเวลา ส่วนกิจกรรมที่มัสยิดในวันนี้คุณสมเกียรติสุขดีซึ่งเป็นบุตรเขยของคุณนพดลได้เข้ามาร่วมกิจกรรมแทนคุณนพดล
ที่บ้านอยู่ มีพ่อตาแม่ยาย ผมแฟนผม น้องสาวแฟนสองคน แล้วก็ลูกอีกสามคนเก้าคน
ครับ คุณแม่ยายยังอยู่ไหมครับ
แม่ยายอยู่ครับเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาล
อ๋อเฝ้าที่โรง
อยู่ห้องไอซียู
คุณนพดลนี่ตอนนี้เป็นอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เส้นเลือดสมองแตกเขาเขาเขามีอาการทางด้านสมองมามาได้ ปีสองปีแล้วครับ ตอนนี้มามาอาการหนักก็เมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้แอดมิดที่โรงพยาบาลได้สิบกว่าวันแล้ว
ครับครับ
เขาไปหาหมอตลอดไป ไปหาหมอที่คลองสิบคลองสิบแปดคลองสิบเจ็ดสิบแปด
ครับ
หาหมอเกี่ยว เกี่ยวกับสมองโดยตรงเลยมาเมื่ออาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วก็คือ อาการอาการหนักเลย เป็นเป็นเพราะเพราะว่าเขาเอ่อพักผ่อนน้อยด้วย คือเขาเขาเป็นเป็นคนเป็นคนแบบว่าเหมือนแบบไปช่วยงานตามตามบ้านงานตามงานสุเหร่าตามอะไรเงี้ย เป็นจิตอาสาอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้าที่คุณนพดลจะเข้าโรงพยาบาลนั้น เพราะคุณนพดลพักผ่อนน้อย ช่วยการทำงานจิตอาสา ช่วยงานการกุศลอยู่เป็นประจำ โดยไม่คิดว่าตนเองนั้นสุขภาพไม่ดีนัก จึงทำให้ล้มป่วย และต้องเข้าโรงพยาบาลโดยด่วน แสดงว่าภายในสองอาทิตย์เนี่ยคุณนพดลอยู่ที่โรงพยาบาลตลอด
ที่โรงพยาบาลใช่ครับกลับมาได้วันหนึ่งแล้วก็อาการไม่ดีขึ้น
ต้องไป
อ่าคือคุณหมอบอกว่าถ้ามีถ้ามีอาการเบลออาการตาลอยอย่างเงี้ย
ครับ
ให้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 ไปหาหมออีกรอบหนึ่งแล้วมีอาการที่หมอหมอกล่าวก็เลย หมอก็เลยก็เลยไปอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยใครเป็นคนดูแลครับค่าใช้จ่ายอะไร
ก็ก็มีช่วยกันครับก็คือจะมีผมกับน้องน้องแฟนอีกสองคนทำงาน
สำหรับบ้านคุณนพดลเอง อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับญาติพี่น้อง ซึ่งช่วยกันดูแลอีกทางหนึ่งด้วย ค่าใช้จ่ายในทุกวันนี้มาจากลูกของคุณนพดลที่ทำงาน เพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัว และเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ ตามความจำเป็น ทางทีมงานคณะกรรมการกองทุนซะกาตและการกุศล มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้เล็งเห็นว่าคุณนพดลเองต้องป่วยหนัก และตนเองนั้นเป็นผู้ทำงานหนักทางด้านจิตอาสา และช่วยเหลือสังคม การกุศลมาโดยตลอด แต่ต้องมาล้มป่วยลง จึงเป็นผู้สมควรได้รับการช่วยเหลือ ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน และถุงยางชีพ ให้กับคุณนพดลเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า เมื่อพูดถึงมหาวิทยาลัยอัลอาซฮัรนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกมุสลิมนั่นเองนะครับ และมีพี่น้องนะครับนักศึกษาไปเรียนยังมหาวิทยาลัยอัลอาซฮัรประเทศอียิปต์กันเป็นจำนวนมาก และช่วงนี้เป็นวาระที่ดีครับ ที่ท่านแกรนด์อิหมัมนะครับจากมหาวิทยาลัยอัลอาซฮัรประเทศอียิปต์ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทย และได้มาเยี่ยมที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศเหล่านั้นในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ มหาวิทยาลัยอัลอาซฮัรถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกมุสลิม และเป็นแหล่งวิชาการที่ทรงคุณค่าที่สร้างนักวิชาการและผู้สอนศาสนาอิสลามในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งในประเทศไทยนั้นได้มีนักศึกษาไปเรียนยังมหาวิทยาลัยอัลอาซฮัรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และกลับมาทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างมากมาย และในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่แกรนด์อิหมัมเชคอัซฮัรศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาหมัดมูฮัมหมัดอัตตอยยิบ ประธานสภามุสลิมอาวุโส ผู้นำศาสนาอิสลามของอียิปต์ได้มาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และในช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้ รายการเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแกรนด์อิหมัมที่ท่านมีโอกาสได้มาร่วมละหมาดญะมาอะห์วันศุกร์ที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีน ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติครับ ผมอาจารย์ชะฟีนภากร นะครับอิหม่ามประจำ มัสยิดมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้ จะมีอาคันตุกะที่มีความสำคัญ ในโลกของอิสลาม และประเทศอาหรับทั้งหลายนั่นนะครับก็คือท่านท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อะห์มัด บินมุฮัมมัด นะครับ แล้วก็ท่านก็มีความสำคัญคือท่านเป็นลูกศิษย์มหาวิทยาลัยอัซฮัรตั้งแต่เริ่มต้นเลยทีเดียวนะครับ ที่ผ่านมานั้น ท่านได้รับ การศึกษาแล้วก็ได้รับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เรียนต่อจนกระทั่งได้ปริญญาโทและปริญญาเอก ในด้าน ศาสนาและ ปรัชญาของอิสลามนะครับ ซึ่งก็เป็น บทบาทสำคัญแล้วก็เป็น วิชาที่สำคัญในการเชื่อม ระหว่าง บุคคลต่างๆองค์กรต่างๆตลอดจนกระทั่ง ในนามของประเทศชาติท่านเป็นคนอียิปต์โดยกำเนิดนะครับแล้วก็ได้เข้าเรียนจนกระทั่งจบปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยอัซฮัรครับในอียิปต์เองนะครับท่านก็เป็นผู้บรรยายทั่วทั่วทั่วสาธารณรัฐเลยนะครับแล้วก็ยังเป็น วิทยาเขต นะครับของ อียิปต์ ที่ มุฮาฟะซะกินา นะครับซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่ ในประเทศ อียิปต์แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็ได้เป็น ผู้นำในวิทยาเขตของอัสวาน ซึ่งเป็น ประเทศที่ อยู่ติดกับซูดานอัสวานนะครับอยู่ตอนใต้แล้วก็มีไฮแดมคือมี มีเรียกว่าเขื่อนอันยิ่งใหญ่ ในสมัยนัสเซอร์ได้สร้างไว้ครับสำหรับ เรื่องการ มีความสัมพันธ์จาก ต่างประเทศก็ดีนะครับหรือในส่วนของอาหรับก็ดี ท่านเคยเป็น อธิการบดีมหาวิทยาลัยอัลอิสลาม นะครับ ในประเทศปากีสถานมาก่อน แล้วนอกจากนี้ท่านก็ได้เข้ามาเป็น ผู้ วิจัยและแล้วก็ เป็นผู้ตอบปัญหาศาสนาเรียกว่ามุฟตีนะครับแล้วก็เคยเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยอัลอาซาร์ แล้วก็เรื่อยมาถึงจนกระทั่งเป็นเรียกว่าแกรนอิหม่ามหรือว่าอัลอิมามุลอักบัร ซึ่งก็เป็นสุดยอดนะครับเหมือนกับสังฆราชในประเทศไทยเลยทีเดียวนี่คือประวัติของท่านครับแน่นอนนะครับในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า ของมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันที่ผมสำเร็จมากับท่านแกรนเชคนะครับไซยิด อาหมัด ซึ่งก็ ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาถ้าถ้าพูดว่า มหาวิทยาลัยนี้เป็นแม่นะครับเราก็ได้เนอดื่มนม สายเดียวกัน นะกับ ท่านแกรนด์เชค ในวันนี้เพราะว่าท่านก็อยู่อุซูลุดดีนมาตลอดนะครับแล้วก็อุซูลุดดีนนี้ก็ท่านก็ได้ตั้งใจที่จะได้ศึกษาในด้านชะรีอะห์ในด้านอุซูลุดดีนไปจนกระทั่งเรื่องปรัชญาด้วยนะครับเมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมเรียนอยู่นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สิบสอง ถึงถึง สิบเจ็ด นี่นะครับ ก็ ผมเลือกเรียน ในมหาวิทยาลัยอัซฮัร นะเป็นคณะอุซูลุดดีน ซึ่งสมัยนั้นอุซูลุดดีนนั้นจะมีสามสาขาที่เป็นเอกหนึ่งสาขาปรัชญาสองสาขาดะวะห์และสามสาขาตัฟซีรกับหะดีษซึ่งสาขาสุดท้ายนี้ผมเลือกครับเพราะว่า เป็นแม่บทแล้วก็เป็นความสำคัญในเรื่องของอิสลามในทุกๆมิติครับ
คราวนี้ค่อนข้างกระทันหันนะครับ เพราะว่า ทางกระทรวงได้ติดต่อเรามา มีหนังสือด่วนที่สุดมา แล้วก็ทางท่านอธิบดีกรมเอเชียใต้ท่านท่าน ได้ประสานพร้อมทีมงาน ก็มาได้พูดคุยกันประชุมร่วมกัน แล้วก็ นัดวันกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ของศูนย์กลางอิสลามเนี่ยเมื่อมีผู้นำมุสลิมเนี่ยทางกระทรวงก็จะติดต่อประสานงานกับเรามาโดยตลอดนะครับ ทางศูนย์กลางเนี่ย ก็เป็นศูนย์กลางอิสลามของประเทศไทย ก็เราก็ จะต้อง ต้อนรับแล้วก็ดูแลครับผม ท่านเป็นผู้นำศาสนาของสาธารณรัฐอียิปต์นะครับ ซึ่งมีพรมแดนเนี่ยติดกับปาเลสไตน์ ซึ่งผมก็คิดว่าอยากจะเรียน ให้ถามท่านเรื่องความช่วยเหลือของอียิปต์กับปาเลสไตน์ก็อยากจะคุยกับท่าน แล้วก็มีโอกาสข้างหน้าที่เราสามารถจะร่วมมือทางด้านศาสนากับอียิปต์นะครับ รวมทั้งทุนการศึกษา นักเรียนทุนของศูนย์กลางอิสลามเนี่ยเราก็จะเรียนท่านถ้ามีโอกาสก็ เราจะได้ นำนักศึกษาของเราไปสู่มหาลัยอัลอัซฮัรครับ กิจกรรมของเราเนี่ยให้ให้ อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมกันนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ในโอกาสที่เราเนี่ยตอนนี้ผ่านมา สี่สิบ ปีแล้ว ศูนย์กลางก็ทรุดโทรมไปก็อยากให้ทุกท่านนะครับมาร่วมกัน บริจาคให้กับศูนย์กลางในการซ่อมแซม มัสยิดครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า เรื่องราวของการเรียนรู้เรายังคงอยู่นะครับกับรายการมุสลิมไทม์ของเราเพื่อนำความรู้มาฝากกับท่านผู้ชมไม่ว่าท่านจะเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ตามเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับในช่วงของวันละหะดีษครับ
อัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาตะวีนร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอกล่าวทักทายพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องนั้นได้รับความ เมตตา ความสันติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับ รายการนะครับวันละหะดีษอีกเช่นเคยนะครับซึ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาในหัวข้อเรื่องของ ความสำคัญและก็การ รู้จักการให้อภัยนะครับ พี่น้องครับรู้ไหมว่านะครับการให้อภัยเนี่ย ถือเป็นหนึ่งในคุณลักษณะหรือว่าพระนามของอัลลอฮ์เหมือนกันนะครับ โดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ตรัสคำว่าอัลอาฟู ไว้ใน อัลกุรอานคัมภีร์ของพระองค์เนี่ยไว้หลายๆโองการด้วยกันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับสื่อให้เราได้เห็นว่า มนุษย์เราเนี่ยจะต้องรู้จักการให้อภัย ให้มากๆและอัลลอฮ์นั้นน่ะได้ทรงกำชับนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นศาสนทูตของพระองค์เนี่ยให้มีความ ให้อภัยให้มากๆนะครับแม้กระทั่งนะครับ จะอยู่ในสถานการณ์ที่โกรธเคือง หรือว่าได้รับการอาฆาตมาตร้ายเนี่ยท่านรอซูลนะครับ ก็มีความ รู้จักให้อภัยอยู่เสมอ หะดีษนี้นะครับรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล มานะกะซัศศอดะกอตุน มินมาลินความว่าทรัพย์สินนะครับที่เราบริจาคไปเนี่ยจะไม่ลดน้อยลง วะมาซาดัลลอฮุอะบดันบินอัฟวิอิลลาอิซซันและไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดนะครับที่เขานั้นได้ให้อภัยนอกเสียจากอัลลอฮ์นั้นก็จะเพิ่มเกียรติยศให้กับเขา วะมาตะวาฎออะฮะดุนลิลลาฮ์ อิลลารอฟะฮุลลอฮ์ และไม่มีคนหนึ่งคนใดนะครับจากบ่าวของพระองค์น่ะที่เขานั้นมีความนอบน้อมนะครับนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงยกสถานะนะที่อัลลอฮ์ให้กับเขา เราจะเน้นย้ำไปตรงที่ตัวบทที่บอกว่า วะมาซาดัลลอฮ์ อะบดันบิลอัฟอิลลาอิซซันนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับท่านกอดีอียะห์เนี่ยได้อธิบายบอกว่าการที่ไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดนะครับจะได้อาจะให้อภัยเนี่ยนอกเสียจากว่าอัลลอฮ์นั้นจะเพิ่มเกียรติยศให้กับเขาเนี่ย ตรงนี้น่ะท่านกอดีอียะห์ได้บอกว่ามันมีความหมายสอง สองทิศทางด้วยกันทิศทางแรกก็คือว่าเขาก็จะได้ มีมีเกียรติยศในตัวของเขานะครับต่อตัวของเขาเองเป็นคุณลักษณะที่ดีต่อตัวเขาทำให้จิตใจของเขานั้นมีความสูงส่งเมื่อเขามีความให้อภัย ไอในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับท่านกอดีอียะห์บอกว่ามันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าเขานั้นจะได้รับผลบุญที่ตามมาในวันอาคิเราะห์ด้วยเนื่องจากความการให้อภัยของเขาเป็นอย่างมาก หะดีษนี้แสดงให้เห็นว่าสถานะของการให้อภัยนั้นความสำคัญของการให้อภัยนั้นช่างสูงส่งเหลือเกินนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกถึงความประเสริฐของคนคนหนึ่งที่เขานั้นมีความให้อภัยนะครับ เมื่อเขาให้อภัยเขาก็จะได้รับความดีงามตามมา จะทำให้เกิดความรักซึ่งกันและกันระหว่างคนที่ทำไม่ดีต่อเราเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปทำผิดไปนั้นนะครับ ได้รับการให้อภัยจะทำให้รู้สึกความรักนะครับเกิดขึ้นระหว่างกันนี่แหละคือสิ่งที่ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการให้อภัยที่หะดีษนี้กำลังจะสื่อถึง มันเป็นการยกเกียรติยศของคนคนนั้นให้สูงขึ้นทั้งต่อตัวของคนที่เขาทำผิดด้วยและต่อหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกันนะครับ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้บอกให้ถึงความสำคัญและก็ ผลรางวัลที่จะได้มาของคนที่มีความให้อภัยนะครับโดยที่อัลลอฮ์นั้นได้กล่าวไว้ใน อายะกุรอานบอกว่า วัลกาซิมีนัลฆอยซิวัลอาฟีนะอานินนาสวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน นะครับและบรรดาผู้ที่เขานั้นข่มโทษ และบรรดาผู้ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์นั้นณที่อัลลอฮ์นั้นนะครับอัลลอฮ์เขานั้นก็จะเป็นผู้ที่รักยิ่งณที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะรักคนที่กระทำความดีข้างหลายนี่แหละครับคือผลที่ตามมาของการที่เรานั้นมีการ ให้อภัยอย่างมากมาย เราก็จะได้กลายเป็นที่รักณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่นำซ้ำนะครับอัลลอฮ์ก็ได้บอกอีกว่าวะมันอาฟาวะอัสละฮะฟะอัจรุฮูอะลัลลอฮ์และใครก็ตามที่อภัยโทษและก็เปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็จะได้รับผลบุญณที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้ผลตอบแทนด้วยกับตัวของพระองค์เองนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับนะครับถึงการที่เรานั้นมีความให้อภัยนะครับความสำคัญต่างๆของการให้อภัยนะครับจากหะดีษนี้นะครับที่เราได้เรียนไปนะครับที่เราได้เรียนรู้ไป หวังว่าพี่น้องนะครับจะได้รับประโยชน์จากหะดีษนี้ไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องของการให้อภัยวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
และนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำนะครับและช่วงนี้เราเข้าสู่ปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก กันแล้ว ผมเชื่อว่าเมื่อข้ามมาสู่ปีใหม่ของอิสลามสิ่งดีๆนะครับก็จะบังเกิดขึ้นในชีวิตเราถ้าหากว่าเราเป็นผู้หนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนเราในสังคมนั้นย่อมมีฐานะแตกต่างกัน ซึ่งฐานะที่แตกต่างกันนั้นถ้าหากว่ามีความช่วยเหลือเจือจุนกันก็เป็นสิ่งดีแต่ถ้าหากว่ามีการดูถูกดูแคลนก็จะเป็นสิ่งที่น่าตำหนิอย่างยิ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านจงพิจารณาผู้ซึ่งมีฐานะต่ำกว่าพวกท่าน และจงอย่าพิจารณาบุคคลซึ่งมีฐานะสูงกว่าพวกท่านเช่นนั้นเป็นการเหมาะสมกว่าที่พวกท่านจะไม่ดูถูกดูแคลนความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกท่าน บันทึกโดยมุสลิม